สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารข้อมูลของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด สมชัยชี้เพื่อไทยโคตรขาดทุน หลังยกมหาดไทยให้ภูมิใจไทย นายสมชัยศรีสุทธิยากร อดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กระบุว่า เสียมหาดไทยค้าขายโคตรขาดทุน น่าจะครั้งแรกที่พรรคแกนนำที่มีเสียงมากถึง 141 เสียง ยอมยกมหาดไทยให้พรรครองที่มีเสียง 71 เสียง เพื่อแลกคมนาคม แถมคนอยากได้คมนาคมไม่ใช่เนื้อแท้ของพรรคเพื่อไทย แต่เป็นนักการเมืองที่เพิ่งย้ายมาจากพรรคพลังประชารัฐมาอยู่เพื่อไทย มหาดไทยที่หลุดมือทำให้เสียโอกาสอะไรบ้าง 1. การบริหารราชการส่วนภูมิภาคทั้งหมด เพราะมหาดไทยบังคับบัญชาผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งประเทศ ผู้ว่าเป็นผู้นำและกำกับหัวหน้าส่วนราชการทุกกระทรวงในจังหวัด 2. การบริหารราชการส่วนท้องถิ่น เพราะมหาดไทยโดยนายอำเภอกำกับดูแลกำนันและผู้ใหญ่บ้านทั่วประเทศ 3. มหาดไทยยังกำกับดูแลรัฐวิสาหกิจที่สำคัญคือการไฟฟ้านครหลวง การไฟฟ้าภูมิภาค การประปานครหลวง การประปาภูมิภาค 4. มหาดไทยยังมีหน้าที่จัดการเลือกตั้งท้องถิ่นทั้งหมด คืออบจ.เทศบาลอบต.กรุงเทพมหานครพัทยา ด้วยการมอบหมายจากกกต. 5. สูญเสียโอกาสในการเป็นผู้ผลักดันนโยบายกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น ซึ่งเป็นนโยบายหลักที่โดดเด่นและสำคัญ ค้าขายขาดทุนป่านนี้ พี่อ้วนภูมิธรรมเวชยชัย เองยังอยากคุมกระทรวงพาณิชย์ นายสมชัยระบุ ความคืบหน้า เสื้อแดงอีสานลั่นฟางเส้นสุดท้าย คือเก้าอี้กลาโหม ถ้าเอาคนสลายม็อบปี 53 มาเป็นลุกฮือแน่ ที่ศูนย์ประสานงานกลุ่มคนเสื้อแดง และกลุ่มสตรี 20 จังหวัดภาคอีสาน ริมบึงหนองโคตร ตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ผู้ช่วยศาสตราจารย์ พันนวดี ตันติศิริน ที่ปรึกษากลุ่มสตรี 20 จังหวัดอีสาน และอดีตแกนนำกลุ่มนปช.ภาคอีสานกล่าวว่า ยอมรับว่าการที่นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีเข้าพบกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา รักษาการนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาล เป็นการส่วนตัวนั้นสร้างความไม่พอใจให้กับกลุ่มคนเสื้อแดงเป็นอย่างมาก เพราะเมื่อภาพปรากฏทำให้คนเสื้อแดงตั้งข้อสังเกตและมีความเชื่อว่านายเศรษฐาเข้าไปรับคำสั่งแต่งตั้งรัฐมนตรีจากพลเอกประยุทธ์โดยเฉพาะกระทรวงกลาโหม จากการที่ยังไม่มีความชัดเจนในการแต่งตั้งรัฐมนตรีกลาโหม จึงทำให้คนเสื้อแดงมีความกังวลว่าผู้ที่จะเข้ามารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะเป็นทหารที่มีความเกี่ยวข้องในการสั่งฆ่าคนเสื้อแดงเมื่อปี 2553 ถ้าเป็นจริงและเป็นบุคคลที่เปิดเผยรายชื่อที่คนเสื้อแดงรับไม่ได้จะเป็นฟางเส้นสุดท้ายของคนเสื้อแดงจริงๆเพราะที่ผ่านมานั้นการจับมือข้ามขั้วเราพยายามที่จะมองข้ามไปแล้ว แต่ถ้าเป็นจริงน่ะคนเสื้อแดงลุกฮือแน่ส่วนกระทรวงอื่นๆนั้นเป็นบุคคลที่มาทำหน้าที่ในแต่ละกระทรวงมีความเหมาะสมแล้วผู้ช่วยศาสตราจารย์พนวดีกล่าวเธอยังกล่าวอีกว่าแม้ว่าคนที่จะมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ยังไม่ชัดเจนและลงตัวแต่กลุ่มคนเสื้อแดงต้องการสื่อไปถึงนายกรัฐมนตรีว่าขอให้พิจารณาคนที่มีความเหมาะสมและไม่ทำร้ายจิตใจคนเสื้อแดงวันนี้คนเสื้อแดงนั้นต้องการสะท้อนความต้องการถึงผู้บริหารผู้มีอำนาจตัดสินใจตั้งรัฐบาลอย่าทำให้คนเสื้อแดงถูกทำลายมากกว่านี้ อย่างไรก็ตามเวลานี้คนเสื้อแดงยังพร้อมที่จะยืนหยัดเคียงข้างพรรคเพื่อไทยแต่หากยังยืนยันพิจารณาคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการสั่งฆ่าคนเสื้อแดงก็จะเหมือนกับพรรคเพื่อไทยที่กำลังใช้น้ำกรดราดตัวเองฆ่าตัวเองเพราะที่ผ่านมามีหลายสถานการณ์ที่ทำให้คนเสื้อแดงมีความรู้สึกด้อยค่าและเราเคยเสนอเคยเรียกร้องไปซึ่งพรรคเพื่อไทยดูแลบ้าง ไม่ดูแลบ้างจนทำให้แกนนำหลายคนเลือกถอยห่างจากพรรคไปอย่างต่อเนื่องความคืบหน้าล่าสุดสาธิตยื่นหนังสือจี้ฟัน 16 สส ประชาธิปัตย์ลงมติเห็นชอบเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรี นายสาธิตปิตุเตชะรักษาการรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์พร้อมด้วยนางสาวผ่องศรีธาราภูมิรักษาการกรรมการบริหารพรรคนายชัยวัฒน์ไตรยสุวรรณสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ยื่นหนังสือถึงนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รักษาการหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ขอให้ลงโทษผู้ที่มีพฤติกรรมทำผิดข้อบังคับพรรคอย่างร้ายแรงด้วยการเป็นปฏิปักษ์กับพรรคด้วยการฝ่าฝืนมติพรรคและคณะกรรมการบริหารพรรคและที่ประชุมสสของพรรคทำให้พรรคนั้นเสื่อมเสียและสร้างความแตกแยกในพรรคโดยมีใจความดังนี้ นายเดชอิศขาวทองและนายชัยชนะเดชเดโช รวมถึงสสพรรครวม 16 คนลงมติในที่ประชุมรัฐสภาขัดกับมติของคณะกรรมการบริหารพรรคและที่ประชุมสส โดยไม่สุจริต โดยทั้งสิ้น 16 คนออกเสียงเห็นชอบต่อการเลือกนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเนื่องจากพรรคไม่เคยมีมติหรือเห็นชอบในการเข้าร่วมรัฐบาลแต่อย่างใด ด้วยเหตุผลที่เรียนไว้ข้างต้นขอให้รักษาการหัวหน้าพรรคตั้งกรรมการขึ้นมาสอบสวนการกระทำความผิดดังกล่าวนั้นได้เร็วที่สุดและดำเนินการลงโทษสส16 คนที่กระทำการผิดข้อบังคับพรรคฝ่าฝืนมติคณะกรรมการบริหารพรรคและที่ประชุมสสทำให้พรรคได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรงตามข้อบังคับพรรคด้วยความคืบหน้าไอติมก้าวไกลเตรียมเสนอสภาถกประชามติเขียนรัฐธรรมนูญใหม่หวังเศรษฐาหนุนรับฟัง นายพริศ วัชรสินธุหรือไอติมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลทวีตข้อความเผยถึงเรื่องราวที่พรรคก้าวไกลนั้นเตรียมเสนอให้สภาถกในเรื่องของคำถามประชามติจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ในการประชุมสภาครั้งถัดไป โดยระบุว่า ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาผมได้ติดตามกระแสการระดมรายชื่อของภาคประชาชนในเรื่องของการเสนอให้จัดทำประชามติเพื่อเดินหน้าสู่รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ภายใต้แคมเปญ #ConForAll ด้วยความรู้สึกชื่นใจถึงความตื่นตัวของประชาชนที่อยากจะเห็นเรามีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เพื่อคืนความปกติให้กับการเมืองไทยผมเชื่อว่าภาคประชาชนที่เข้าชื่อและพรรคก้าวไกลเรามีความเชื่อร่วมกันว่าหากเราต้องการให้ประเทศมีรัฐธรรมนูญที่แก้วิกฤตทางการเมืองที่ผ่านมาและสะท้อนฉันทามติใหม่ของสังคมไทยได้ เป้าหมายที่สำคัญต้องไม่ใช่เพียงแค่การมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แต่ต้องเป็นรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่มีความชอบธรรมทางประชาธิปไตยทั้งกระบวนการและเนื้อหาเพื่อบรรลุเป้าหมายดังกล่าวพรรคก้าวไกลจึงมอง2หลักการที่เราจำเป็นที่ต้องยืนยันตั้งแต่วันแรกก็คือ 1. ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับเนื่องจากรัฐธรรมนูญ 60 ไม่ได้มีปัญหาเพียงแค่ไม่กี่มาตราที่มีการแก้ไขรายมาตราเพียงอย่างเดียวจะเพียงพอแต่มีปัญหาในเรื่องของความชอบธรรมทางประชาธิปไตยด้านที่มากระบวนการและมีปัญหาเชิงเนื้อหาสาระในหลายมาตราที่มีลักษณะพัวพันกันเช่นอำนาจและที่มาของวุฒิสภาอำนาจและที่มาขององค์กรอิสระช่องโหว่ในการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ 2. สสร.มาจากการเลือกตั้ง 100% เพื่อให้สสร.ที่จะมาร่างกฎหมายสูงสุดของประเทศไม่ถูกผูกขาดโดยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่ประกอบด้วยตัวแทนที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนและเป็นตัวแทนของทุกชุดความคิดที่มีอยู่ในสังคมความคืบหน้าล่าสุดโพลศรีประทุมเปิดคะแนนนิยมก้าวไกลเพื่อไทยหลังจัดตั้งรัฐบาล มหาวิทยาลัยศรีปทุมร่วมกับดีโหวตเปิดเผยผลการวัดคะแนนนิยมหลังจากการเลือกตั้งเพื่อประเมินความพึงพอใจและการตอบสนองความหวังของประชาชนจากแต่ละพรรคการเมืองภายหลังได้รับเสียงเลือกตั้งจากประชาชนไปแล้วในประเด็นที่ว่าหากมีการเลือกตั้งใหม่อีกครั้งในวันนี้คุณจะเลือกพรรคใด โดยสำรวจระหว่าง 21-24 สิงหาคม 2566 จากประชาชนอายุ 18 ปีขึ้นไป กระจายทุกช่วงอายุ ภูมิภาค ระดับการศึกษา และอาชีพทั่วประเทศ จำนวน 1,253 ตัวอย่าง ค่าความเชื่อมั่นที่ร้อยละ 95.0 พบว่าพรรคที่ชนะการเลือกตั้งสูงสุด 6 อันดับแรก มีอัตราการเปลี่ยนแปลงของคะแนนนิยมนั้นเฉลี่ย วงเล็บเฉลี่ยจากการเลือกตั้ง 2566 ของแต่ละพรรค ทั้งบัตรเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อและแบ่งเขตที่เมื่อนำคะแนนมาคำนวณเป็นร้อยละจากเพิ่มขึ้นไปน้อยลงตามลำดับดังนี้ พรรคก้าวไกลคะแนนนิยมเพิ่มขึ้นร้อยละ 62.39 พรรคภูมิใจไทยคะแนนนิยมเพิ่มขึ้นร้อยละ 3.50 พรรครวมไทยสร้างชาติคะแนนนิยมลดลงร้อยละ 0.84 พรรคพลังประชารัฐคะแนนนิยมลดลงร้อยละ 6.02 พรรคประชาธิปัตย์คะแนนนิยมลดลงร้อยละ 9.96 พรรคเพื่อไทยคะแนนนิยมลดลงร้อยละ 62.24 ซึ่งการที่พรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยมีอัตราการเปลี่ยนแปลงของคะแนนนิยมเฉลี่ยมากขึ้นที่สุดนั้น เกิดจากการที่ได้มีการสลับกันเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลและเป็นที่น่าสนใจของประชาชนจำนวนมาก โดยคะแนนนิยมที่ลดลงของพรรคเพื่อไทยร้อยละ 51.32 ได้ไหลไปให้กับพรรคก้าวไกล ในขณะที่ร้อยละ 10.92 ได้ไหลไปที่พรรคอื่นๆ